สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องกระแส สตอรี่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อัปเดตโพสต์จาก เฟซบุ๊ก น้องต้าวหยองระเบียบวาทะศิลป์ค่ะ วันนี้เข้ากองถ่ายละครไอ้หนุ่มรถไถ นอนน้อยแต่นอนนะครับ ว่าแต่ผู้หมวดเพชรฉิวหาเป็นอะไรเนาะขอบคุณภาพจากพี่ๆกองถ่าย ก็เป็นโพสต์จาก เฟซบุ๊ก น้องต้าวหยองระเบียบวาทะศิลป์นะคะ อีกหนึ่งโพสต์ค่ะจาก เฟซบุ๊ก ต้าวหยองระเบียบวาทะศิลป์นะคะ กราบขอบพระคุณเจ้าชัยนนท์ณเชียงใหม่ ท่านประธานในพิธีที่ประทานรางวัลอันทรงเกียรติให้กับผมและขอขอบคุณคณะกรรมการผู้จัดงานที่กรุณามอบรางวัลมหาอัครดุษฎี สาขาลูกกตัญญูแห่งชาติ โดยในครั้งนี้คุณพ่อให้เกียรติเข้ารับรางวัลแทนผม เนื่องจากผมติดภารกิจ รางวัลนี้ผมขอมอบให้แม่ๆทุกๆคนที่รักและปรารถนาดีกับผมครับ ทางช่องกระแส สตอรี่ก็ขอร่วมแสดงความยินดีนะคะ กับน้องต้าวหยองด้วยนะคะ รางวัลนี้สมควรมากๆนะคะ ที่น้องต้าวหยองจะได้รับนะคะสำหรับรางวัลลูกกตัญญูขอขอบคุณข้อมูลโพสต์จาก เฟซบุ๊ก น้องต้าวหยองระเบียบวาทะศิลป์ค่ะ